วันนี้บรรยากาศสดๆ ทีมงานรวยไอทีทุกคน ช่วยกันขมักเขม้น จัดสังฆทาน สังฆทานซื้อเอง คุณภาพอย่างดี ได้ใช้แน่นอน คัดสรรมาอย่างดี ไม่มีหมดอายุ ทำเอง จัดเอง นักเลงพอ พนักงานของเรา คนละไม้คนละมือ คนละแพ็ค ขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะ ที่ช่วยให้งานนี้ ราบรื่นเรียบร้อย ใครอยากเจอช่างอยากเจอพนักงาน เจอกันหน้าร้าน วันนี้ขอเวลาทำบุญก่อนนะจ๊ะ แล้วเอาบุญมาฝากทุกคนจ้า สังฆทาน สั่งใจ สั่งไว้ให้คนดี สังฆทานนี้มอบบุญให้แก่ทุกท่านค่ะ